TAG Heuer Aquaracer Professional สามร้อย เมตร Date with Steel and Ceramic นะครับ เรือนนี้เป็นระบบ automatic ส่วนหน้าปัดสีชมพู ส่วนวันที่จะอยู่ณตำแหน่งเลข หก นาฬิกานะครับ ส่วน bezel เป็นเซรามิกสีดำนะครับ และเป็นที่มาของฉายาที่เรียกกันว่า Black Pink ทำไมเรือนนี้ถึงเรียกว่า Black Pink นาฬิกาเรือนนี้เป็นรุ่นเดียวกับที่ Frederic Arnault นะครับ ใส่ไปรับลิซ่าที่สนามบินในเดทแรกนะครับ วันนี้เราอยู่กับนาฬิกาเรือนจริงที่ลูกค้าส่งมาติดฟิล์มกันรอยกับ Modify Watch Company Limited นะครับ คือว่าเรือนนี้นะครับ ผมจะเล่าให้ฟังว่านาฬิกาเพิ่งออกมาในปีนี้คือเป็นเวอร์ชันล่าสุดของ Aquarace ซึ่งมีแค่ สอง เวอร์ชันนะครับ สีชมพู Black Pink แล้วก็สีเขียว Turquoise นะครับ มีแค่ สอง ซีรีส์ ดังนั้นในการติดฟิล์มนะครับจะหาที่ติดยากเพราะว่านาฬิกายังใหม่มากนะครับ ยังไม่มี template ออกมานะครับ แต่สำหรับ Modify Watch Company Limited นะครับ เราขึ้นแบบ ทรี ดี Printing แล้วนะครับ ก็จะมี template ที่เป็นฟิล์มออกมาในรุ่นนี้โดยเฉพาะนะครับ คือ Aquaracer นะครับ ที่ออกแบบฟิล์มออกมามีขนาดตรงกับงานจริงแบบเป๊ะๆนะครับ แทบจะไม่เหลือขอบเลยนะครับ ในการวาง pattern ของฟิล์มนะฮะ แล้วก็ช่างที่ติดฟิล์มนะครับ เป็นช่างที่ชำนาญการมากๆเลยนะครับของ Modify Watch แล้วก็ต้องผ่านการฝึกฝนจนชำนาญ จากศูนย์บริการติดฟิล์มมากกว่า สอง เดือนนะครับ นอกจากนั้นยังผ่านการทำงานนะครับในการติดฟิล์มมากกว่า หนึ่ง ปีนะครับ เพราะฉะนั้นทำให้ทุกท่านไว้วางใจได้เลยว่าผลงานในการติดฟิล์มแต่ละเรือนนะครับคือได้มาตรฐาน แล้วก็ไม่ทำให้นาฬิกาของลูกค้าเสียหายอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็การติดฟิล์มนะครับจะไม่มีการใช้แหนบหรือว่า tweezer ที่เป็นสแตนเลสหรือโลหะแน่นอนนะครับ เราจะใช้ tweezer ที่เป็นพลาสติกเท่านั้นเพื่อกันรอยขนแมวให้กับนาฬิกาลูกค้านะครับ แล้วก็กันรอยให้กับฟิล์มนะครับ นอกจากนั้นฟิล์มของ Modify Watch นะครับเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับที่สามารถซ่อมแซมตัวเองได้นะครับ คือฟิล์มสามารถคืนรูปกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้นะครับ แล้วก็เรามีการรับประกันฟิล์ม หนึ่ง ปีนะครับ หากฟิล์มหลุดล่อนหรือว่าเสียหายบางจุดใดๆก็ตามนะครับ ภายใน หนึ่ง ปีนั้นสามารถเคลมติดใหม่ได้ตลอดเลยนะครับ แล้วถ้าหากสนใจบริการติดฟิล์มจาก Modify Watch Company Limited นะครับ สามารถส่งงานมาทำได้ที่เพจ Modify Watch Company Limited ที่เป็น Facebook Fanpage นะครับ แล้วก็อีกช่องทางคือช่องทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท modify watch dot com นะครับ หรือสามารถเดินทางมาที่ร้านได้ด้วยตัวเองนะครับ พิกัดร้านอยู่ถนนยานนาวาตัดใหม่พระราม สาม นะครับ สามารถโทรมาสอบถามได้ก่อนนะครับว่านาฬิกาของท่านเรามีฟิล์มรองรับไหมนะครับ และถ้าหากรุ่นที่ไม่รองรับนะครับ เราสามารถขึ้นแบบ ทรี ดี ได้ แล้วก็รอเพียงแค่ สองถึงสาม วันทำการนะครับ ฝากติดตามทุกแพลตฟอร์มนะครับ ทั้งช่องทาง Facebook YouTube Instagram แล้วก็ TikTok นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ